ครับตอนนี้มีแบบครับแบบ ว่า เนี่ยครับคนทำงานครับแบบเขียนแบบครับ <coughs> คือวาดแบบครับ เมื่อกี้คุณว่าแบบอะไรครับ <laughs> แบบอะไรครับตอนนี้ที่คุณว่าเมื่อกี้แบบอะไรครับ นี่ครับรอยรูครับวาดแบบครับ ทุกคนเห็นบ้างไหมครับว่าเป็นอะไร แต่ตอนนี้ครับผมจะกำลังจะไปครับไปกรุงเทพครับตอนนี้ รถคันนี้ รอเลยครับ รอช่างรอเลยครับ ครับตอนนี้คิดแบบอะไรไม่ออกครับตอนนี้ยืน ตอนนี้ เป็นไงครับวันนี้จะทำไงดีครับทำอะไรครับวันนี้ ลงมาครับรุ่น ชีวิตครับของโรงงานครับโรยฟ้าครับ ไม่มีอะไรมากมายอันนี้ก็ระบบแพน้ำครับมีของโครงการนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ตอนนี้ครับ มาต่อครับทีมงานต่อครับ เดี๋ยวส่วนผมจะไป รถคันนี้ครับไปแล้วครับผมครับ